ตัวหนังสือสีแดงตัดกับความขาวครีมครีมของตัวซุ้มนะคะ เข้ากันมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ SK ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูซุ้มของนี่เลยค่ะ ซุ้มของร้านชาพระนครนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ที่ไว้วางใจ SK นะคะ SK จัดหนักจัดเต็มให้อยู่แล้วค่ะ ซุ้มตัวนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่2คูณ2นะคะ ด้านหน้านะคะ มีผ้าใบแบบนี้เลยค่ะน่ารักแล้วก็มินิมอลมากๆ
ค่ะ
ตัวผ้าใบเป็นผ้าใบสีครีมด้วยนะคะ ทุกเอาไว้กันแดดได้ด้วยนะคะ
คน
แล้วก็ยังกันฝนได้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนแบบนี้เลยนะคะ ตัวหน้าต่างนะคะ กระจกบานเลื่อนอย่างดีเลยนะคะ สามารถเอาไว้รับส่งออเดอร์ได้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีบาร์ไม้ไว้รองรับให้ลูกค้าแล้วนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ มีระแนงไม้สวยๆแบบนี้เลย โอ้โห เลิศมากๆเลยค่ะสำหรับด้านในนะคะ เราจัดหนักจัดเต็มให้เลยค่ะ เปิดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอบาร์ไม้หัก L นะคะพ่นเคลือบอย่างดีเลยค่ะ กันน้ำกันรอยขีดข่วนด้วยนะคะ ทุกคนมีชั้นวางของให้ 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ ไปพร้อมกับซิงค์น้ำแบบนี้เลยค่ะ ระบบไฟเดินท่อดวงไฟฝังฝ้าตีฝ้ากุผนังนะคะ ลูกค้าสามารถติดแอร์ได้เลยค่ะ ตัวระบบไฟนะคะ ควบคุมด้วยเบรกเกอร์แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนปลอดภัยแน่นอนเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็รีบติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ